สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ ความท้าทายใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้ มาดูกันนะคะว่าในเดือนสิงหานี้ หรือในช่วงที่คุณดูคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะดูในช่วงไหนก็ตามนะคะ ความท้าทายใดในเดือนนี้ของคุณเป็นเรื่องสำคัญที่สุด และเป็นเรื่องที่คุณจะต้องก้าวข้ามมันให้ได้ เผชิญหน้ากับมันให้ได้ ต่อสู้กับมันให้ได้ เอาชนะมันให้ได้นะคะ มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอก แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการอ่านคำทำนาย ขอดูพลังงานของคุณ3ใบนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ แม่หมออยากรู้พลังงานของคุณในตอนนี้โอ้ในตอนนี้ทุกข์ใจเสียใจ เฮ้อเจอสถานการณ์แย่ๆ มีแต่คนทำร้ายจิตใจ มีบางคนทำร้ายจิตใจของคุณ นู่นนี่นั่น เยอะแยะมากมาย ไพ่ The Devil ไพ่สามดาบ เป็นไพ่ของ ความทุกข์ ความทุกข์ที่เป็น basic ของมนุษย์ ความทุกข์ที่เป็นเรื่องที่ เรียกได้ว่า ท้าทายอารมณ์และความรู้สึกของคุณมาก บางคนถ้าอยู่ในห่วงสถานการณ์นี้นะ Devil สามดาบเนี่ย เราจะตกอยู่ในภวังค์ของความเสียใจ ความทุกข์ใจ ถูกมันกลืนกิน เด็กถือถ้วย แต่คุณก็ไหวตัวทัน คุณก็ไหวตัวทัน10ถ้วย แล้วก็7ไม้เท้า โอ้ เอาแบบ อีโก้ไพ่ Devil หลายๆท่านที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอ คุณกำลังเผชิญหน้ากับ การปกป้องครอบครัว บางคนอาจจะรู้สึกว่ามีใครบางคน ที่ กำลังจะเข้ามาในครอบครัวของคุณ เขามาทำให้ครอบครัวของคุณพัง คุณรู้สึกแบบนั้น เขามาทำให้คุณเสียใจ คุณอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับมือที่3ในชีวิตของคุณอยู่ และในตอนนี้คุณ เจ็บไหมแม่หมอรู้สึกว่าคุณเจ็บนะ แต่มันก็ผ่านความเจ็บที่แบบเป็นช่วงพีคสุดๆอะมาได้ เป็นช่วงของการเยียวยาจิตใจ และเป็นช่วงของการเยียวยาสภาพ แวดล้อม ครอบครัว ให้ดีขึ้น พยายามที่จะปกป้อง จุดที่ตัวเองยืนอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าฉันคือ สมมตินะ สมมติเป็นกรณีของคนที่คนรักของคุณน่ะมีมือที่3แล้วตอนนี้คุณกำลังปกป้อง จุดที่คุณยืนอยู่ ตำแหน่งที่คุณอยู่ เพื่อครอบครัว คุณมีความพยายามไม่อยากให้ครอบครัวต้องพัง นั่นคือความเจ็บที่มันเหลืออยู่ในใจลึกๆ แต่ คุณอยู่ได้เพราะคุณรัก คุณอยู่ได้เพราะคุณนึกถึงวันเก่าๆ ในตอนนี้นะ คุณอยู่ได้ เมื่อนึกถึงคนที่เป็นมือที่สามคุณจะเจ็บ นึกถึงมือที่สามแล้วคุณเจ็บ แต่พอเห็นหน้าเขาคุณก็เจ็บ แต่มันเหมือนเจ็บน้อยกว่า เกลียดชังเขาน้อยกว่า มันเป็นการโกรธมากกว่า แต่กับมือที่สามคุณเกลียดชัง มันทำให้คุณเจ็บตรงนี้ว่า การที่จะเห็นคนที่คุณรักและให้อภัยเขาได้เนี่ย ไปอยู่กับคนที่คุณเกลียดชังมันคือความทุกข์ใจ ถึงแม้คุณจะพยายามดีที่สุด พยายามทำตัวให้ดีที่สุด พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แต่มันก็ยังติดอยู่บ้างลึกๆ นี่คือสิ่งที่คุณเผชิญหน้าอยู่ในตอนนี้นะคะ มาดูว่าไพ่ของแม่หมออยากบอกอะไร เท่าที่แม่หมอเห็นจากพลังงานของคุณเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นจุดพีคเลยนะ พีคยังไงรู้ไหม เป็นพีคที่ว่าคุณจะน่าจะปลดพันธนาการตรงนี้ได้ คลี่คลายพันธนาการตรงนี้ได้ ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ Six of Cups ความสุขของคุณจะกลับมา คุณจะปลดพันธนาการตรงนี้ได้ และความสุขของคุณจะกลับมา 6ถ้วยคือความสุข 6ถ้วย ถ้าคนที่ดูไพ่ยิปซีบ่อยๆจะดีใจเลย จะดีใจเลยว่าเขาจะกลับมา คนคนนั้นเขาจะกลับมาทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง The Wheel The Wheel of Fortune น่ารักจังเลย 8เหรียญ แล้วก็ The Emperor ทุกอย่างจะลงตัว ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้น เขาถ้าคนคนนั้นที่เขาเคยทำผิดพลาดไปแล้วทำให้คุณเสียใจ ถ้าเป็นกรณีนี้นะ 3ดาบใช่ เขายังทำให้คุณเสียใจอยู่ แม่หมอเข้าใจ คุณยังเก็บความรู้สึก ความรู้สึกเนี่ย ความเสียใจเนี่ย แม่หมอเชื่อได้ว่ามันไม่ได้เป็นความเสียใจที่แบบเขาไปมีมือที่สาม แต่มันลึกเข้าไปในความหมายของคำว่ามือเขาไปมีมือที่สามคือความไว้วางใจ คุณรู้สึกคุณไว้ใจเขาอะแต่เขากลับหักหลังความไว้ใจของคุณนี่โคตรเจ็บ เพราะอะไร เพราะเรารู้สึกว่าเราไว้ใจใครเราดีกับใครเราอยากให้เขาดีตอบ เราอยากให้เขาทำดีกับเราในแบบที่เราทำดีกับเขา มันเป็นส่วนหนึ่งเลยล่ะของมนุษย์เราทุกๆคน แต่ถ้าเราก้าวข้ามความรู้สึกตรงนี้ไปได้อะความเสียใจก็จะไม่เกิดขึ้น แม่หมอเข้าใจนะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการให้อภัย มันไม่ใช่แค่เรื่องการไว้วางใจหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น มันมีกลไกที่มันมากกว่านั้น คือบางคนอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาด้วย มีเรื่องงานเข้ามาด้วย มีเรื่อง หลายๆอย่างเลยด้วยหน้าที่อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ลำพังไม่มีมือที่สามแบบ คู่สามีภรรยาก็ทะเลาะกันอยู่แล้วก็มีปัญหากันอยู่แล้วแล้วนี่มันมีมือที่สามด้วยมันก็จะมีเงิน มีโอ้โหทุกอย่างเลยเข้ามาแบบเหมือนถาโถมคุณเข้ามาเลย คุณรู้สึกแบบนั้นคุณเลยโฟกัสไม่ได้ เลยโฟกัสไม่ได้ที่จะแบบว่าหันกลับมาโฟกัสที่ภายในจริงๆยากแม่หมอเข้าใจ ยากแต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของคุณเพียงแค่คุณรู้สติ เพียงแค่คุณรู้ว่า ท่านเท่านั้นที่กำหนดชีวิตของท่านเองถามตัวเอง กับเหตุการณ์นี้นะถ้าแม่หมอพูดไปแล้วโอ้โหมันตรงเป๊ะ มันตรงเป๊ะกับสถานการณ์ที่คุณเจอนะให้คุณกลับมาถามใจตัวเองว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยกำลังสอนอะไรคุณ มันเจ็บแม่หมอเข้าใจแต่มันสอนอะไรคุณ คือถ้าคุณ เข้ามาในช่องของแม่หมอแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าถ้าเป็นเพื่อนใหม่จะต้องทำความเข้าใจว่าแม่หมอเป็นคนที่ เป็นแม่หมอที่ให้พวกคุณน่ะกลับมาเยียวยาตัวเองเพื่อผลประโยชน์อันสูงสุดของตัวเอง ไม่ได้ให้คุณไปอาฆาตมาตร้าย หรือสาปแช่งหรือรอบทลงทัณฑ์ของฟากฟ้าเบื้องบนใดๆกับเพื่อให้คนอื่นได้รับผลกรรมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แต่แม่หมออยากจะให้คุณปลดพันธนาการจากเรื่องที่คุณเจอณปัจจุบันขณะ เพราะสิ่งที่แม่หมอจะบอกไปมันคือสิ่งที่ แม่หมอกล้าได้ว่าแม่หมอเผชิญหน้ากับมันมาแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่อง ความรัก การงานการเงินแม่หมอเผชิญหน้ากับเรื่องสุขภาพด้วยแล้วเป็นอะไรที่เผชิญหน้าค่อนข้างยาก ในเรื่องสุขภาพทุกครั้งที่ป่วย มันจะมีเหตุการณ์ที่แม่หมอจะต้องมานั่งเข้มแข็ง แล้วแม่หมอก็ถามว่าทำไมฉันป่วยอะไรนักหนาแต่แม่หมอก้าวข้ามไอ้การถามตรงนั้นไปหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองเราต้องการอะไรทำไมเราป่วยทำไมเราเจ็บทำไมเรามีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ เรียกว่าตั้งแต่เด็กๆแหละแม่หมอตั้งแต่แบบเด็กๆเลย ตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่เกิดมาก็เป็นแบบนี้มาตลอด เหมือน ไม่ถูกกับโลกใบนี้ยังไงก็ไม่รู้ มันเป็นแบบนี้มาตลอดเวลาตั้งแต่เกิด แต่ก็ตอนนี้40กว่าละต่อสู้กับอะไรแบบนี้มาตลอดมันเป็นการยากแต่เราจะต้องถามตัวเองว่าเราจะผ่านจุดนี้ไปได้ยังไง สิ่งที่แม่หมอจะอธิบายในเรื่องของสุขภาพของตัวแม่หมอเองคุณสามารถเอาไปใช้วิเคราะห์ ในสถานการณ์ความรักการงานการเงินของคุณได้หมดเลย มันสอดคล้องกันหมดทุกอย่าง คือการที่คุณหันกลับมาแก้ไขให้ตรงจุด การที่เรามีสุขภาพไม่ดีเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเหตุปัจจัยหนึ่งเราไปสร้างเหตุปัจจัยให้สุขภาพไม่ดี สมมุติเราปวดหัว เหตุปัจจัยก็คือเราไปวิตกกังวลเยอะ เราเครียดเยอะ เราคิดงานเยอะ เราไปรับพลังงานคนอื่นเยอะ เราไปการรับพลังงานของคนอื่นคือแบบโอ้โหคอยเคลียร์คอยแก้ไขคนนู้นมีปัญหาคนนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้กับการเป็นหัวหน้าหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการเป็นหัวหน้าครอบครัว หัวหน้าในที่ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างหลีกเลี่ยงยาก แต่ทีนี้พอเรารู้แล้วมีอะไรที่เราจะผ่อนคลายได้ไหมในความตึงเครียดตรงนี้ เราก็หาเวลาให้เราสัก1 ชั่วโมง ในการที่เราสัมผัสกับสิ่งที่เราชอบ อยู่กับตัวเองให้เวลากับตัวเอง อย่าพยายามที่จะบอกไม่ฉันไม่มีเวลา ฉันทำให้คนอื่นอยู่เสมอ ไม่ใช่เวลามีเท่าๆกัน แต่เราไม่ให้กับมันเท่านั้นเอง เราเลือกที่จะให้กับสิ่งที่เราอยากให้มากกว่า ดังนั้นอย่าลืมตัวเอง อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง และในเมื่อเราเป็นแล้ว ในเมื่อเราเป็นแล้วมันไม่ได้แล้วทำยังไงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องไปรักษา อันดับแรกใช่ไหมคือการเยียวยา คือการรักษาคือการฮีลตัวเอง ไม่ว่าจะรักษาผ่านแพทย์ ผ่านหมอหรือใดๆก็ตาม จนสุดความสามารถของคุณหมอแล้ว เราก็ต้องวนละ แสดงว่าเรื่องนี้ต้องวนมาที่เรา นี่คือเป็นการเผชิญหน้าที่แบบ เรียกได้ว่าต้องก้าวข้ามตรรกะ ต้องก้าวข้ามเหตุปัจจัยความเป็นจริงของหลักวิทยาศาสตร์ หลักหมอหลักอะไรไปทั้งสิ้น เพราะโรคบางโรคไม่ได้เกิด และไม่ได้รักษาได้ <laughs> จริงๆเป็นแบบนั้น บางคนเป็นแบบนั้นจริงๆ บางคนรักษาได้จากการรักษาภายใน มันเป็นความมหัศจรรย์ และตรงนี้หลายๆคนเข้าใจแล้ว ที่แม่หมอมาบอกคือการโน้มกลับมาหาตัวเองทุกครั้งไปว่าทำไมเราเป็นแบบนั้นแบบนี้ทำไมเราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วอาการดีขึ้นตลอด จนสามีบอกว่าเฮ้ยทำไมเธอต้องเจออะไรเยอะขนาดนี้ด้วย เธอต้องทำไมต้องมีบททดสอบอะไรเยอะขนาดนี้เขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้ และเขาไม่เคยเห็นใครเจออะไรแบบนี้ด้วย แต่สิ่งที่แม่หมอก้าวข้ามมาได้ก็คือใจที่เข้มแข็ง แล้วก็เราต้องหาทางออก แล้วต้องแก้ให้ถูกจุด มันพูดในคลิปนี้มันพูดยากเพราะอะไรรู้ไหมแม่หมอถึงพูดตรงนี้เพราะไพ่ The Emperor ไพ่ The Emperor ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่กุมโลกใบนี้ไว้ คืออำนาจสูงสุดอยู่ที่ตัวคุณ โลกใบนี้ก็คือโลกของคุณ โลกของคุณไม่ใช่โลกของคนอื่น โลกสมมติว่าคุณมีสามี คุณมีภรรยาเนี่ย โลกของภรรยาของคุณหรือสามีของคุณเขาก็มีอีกใบหนึ่งนะ เขาก็จะมีความสุขของเขาอีกแบบ บางคนอย่างคุณเนี่ย คุณชอบเย็บปักถักร้อยยกตัวอย่างนะ คุณชอบเย็บปักถักร้อย คุณชอบดูไพ่ยิปซีอะไรอย่างเงี้ย แต่คนข้างๆของคุณน่ะเขาอาจจะชอบเล่นแบดมินตัน เขาอาจจะชอบเล่นกีฬา เขาอาจจะชอบวิ่ง เขาอาจจะชอบเอ็กซ์ไซส์โยคะ หรืออะไรก็ได้อะที่คนละแบบกับคุณนั่นคือโลกของเขา ดังนั้นโลกของคุณก็คือโลกของคุณ เข้าใจไหม คนอื่นไม่ได้มีอิทธิพลในโลกของคุณ นี่เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง get เลย ว่านี่แหละคือชีวิตของคุณ สมมุติว่าคุณมีหนังอยู่เรื่องนึงอ่ะที่สามีมีภรรยาน้อย หรือภรรยามีคนแอบไปปันใจหรืออะไรแบบเนี้ย คุณจะจัดการยังไง ถ้าคุณเห็นหนังเรื่องนั้นน่ะมีสองทางแยกด้วยกัน ถ้าสามีภรรยาคนอีก ที่ตัดสินใจว่าจะโกรธจะเกลียดจะทะเลาะเบาะแว้งคุณเห็นหนังความยืดเยื้อของหนังไหม คุณเห็นความ toxic ของหนังเรื่องนี้ไหมตบกันตีกันทะเลาะกันคุณเห็นความยืดเยื้อไหมและคุณเห็นจุดจบไหม จุดจบไม่สวยอะ และถ้าเกิดคุณมีอีกเคสหนึ่งอะถ้าคุณคิดไปในอีกเคสหนึ่งที่แบบโหมองโลกสวยเลยอะที่ซึ่งคนสมัยนี้คิดยากมากมันไม่มันไม่สะใจมันต้องตบมันต้องแบบชิดชิดชิดอะไรก็ว่าไปแต่มันจบสวย แล้วมันจบแบบเลิศมันจบแบบดีโดยที่คุณเชื่อได้เถอะถ้าคนที่เขาไม่ดีจริงๆคุณเขาถูกคัดออกไปจากชีวิตคุณแน่นอนถ้าคุณดี แต่ถ้าพลังงานของคุณไม่โอเคคุณจะเจอสถานการณ์ที่วนลูปซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็ให้กลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยฉันไม่โอเค ฉันไม่โอเคตรงไหนไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปดีกับเขาฉันดีที่สุดแล้วนะมันต้องมีจุดบกพร่องที่เราไม่โอเค จุดบกพร่องที่เราไม่โอเคเรามารู้ปุ๊บเรายอมรับสิ เรายอมรับเราไม่โอเค เราไม่ได้ดีที่สุดสำหรับเขา เราไม่ได้ให้ในสิ่งที่เขา ต้องการ นี่คือจุดบกพร่องที่เราจะต้องยอมรับ และเราไม่ได้ดีที่สุดเราอย่าถือตำแหน่งในโลกมนุษย์ใบนี้ เราอย่าถือว่าเราคือคนที่ถูก เราอย่าถือว่าฉันคือถูกที่สุดฉันคือตำแหน่งนี้ คุณถือได้บนโลกมนุษย์ใบนี้คุณถือได้แต่คุณเชื่อไหมคนที่ถือไว้เขาไม่ได้มีความสุข แม่หมอไม่ได้ให้คุณจะต้อง เป็นนางร้ายหรือเป็นนางเอกหรือเป็นอะไร แต่ให้คุณวางโลกมนุษย์ใบนี้ลงวางตำแหน่งทุกอย่างความเป็นสามีความเป็นภรรยาความเป็นพ่อความเป็นแม่ มันเป็นเรื่องยากมากๆเลยที่แม่หมออธิบายคุณ มันเป็นเรื่องยากมากๆที่หลายๆคนจะเข้าใจให้วางได้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่านี่คือโลกมายานี่คือหน้าที่ เรามาทำหน้าที่ เรามาทำหน้าที่เป็นภรรยาให้คนคนนี้เรามาทำหน้าที่เป็นสามีให้คนคนนี้ ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดเท่าตัวเองทำได้ สิ่งไหนที่เราให้เขาไม่ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปฝืนให้ เราคือตัวเรา แต่ถ้าเราบกพร่องในจุดนี้มันไม่คอนเน็กกันเราก็ต้องปล่อย และถ้าเขาต้องการที่จะ ถ้าแม่หมอเป็นเพื่อนของพวกคุณเป็นเพื่อนรักของพวกคุณน่ะถ้าเขาไม่ได้รักแล้วเราไม่ต้องยื้อ แต่ถ้าเขารักเราเขาจะพัฒนาตัวเองเขาจะ ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง นั่นแหละคือโอกาสที่เขาจะได้จากคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะถ้าเขาไม่รักเขาไม่ยื้อ ถ้าไม่รักเขาไม่ยื้อมันอาจจะมีข้อตกลง ที่คุณน่าจะต้องใช้กับคนรักของคุณ ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้อีกเรายังไม่ใช่พ่ออรหันต์นะเรายังไม่ใช่คนที่จะมารับอะไรได้เยอะขนาดนี้นะถ้าเป็นแบบนี้อีก เรา เราก็ขอให้เขาอะนะคุณบอกว่าคุณก็ขอให้เขาอะเห็นใจในส่วนนี้เพราะว่าไม่สามารถที่จะแบก แล้วคุณก็บอกกับเขาด้วยว่าแล้วเธอทุกข์ไหมที่เธอทำแบบนี้ เธอมีความสุขหรือเธอมีความทุกข์ เธอมีความสุขแค่ช่วงแป๊บเดียวใช่ไหมคุณถามเขาแบบเพื่อนเลย เธอมีความสุขแค่ช่วงแป๊บเดียวใช่ไหมหรือเธอมีความสุขทั้งชีวิตของเธอเธอถามตัวเธอเองแต่ถ้าเธอมีความสุขทั้งชีวิตของเธอคุณก็ต้องยอมปล่อย ให้เขาถามตัวเองให้เขาไปทำการบ้านและคุณก็ทำการบ้านเช่นเดียวกันนี่คือความท้าทายในเดือนสิงหาคม วันนี้แบบ มาแบบเป็นความรัก ผู้ใหญ่ ที่ต้องเจออะไร ที่มันท้าทาย The Hermit อยู่คนเดียวก็ไม่เหงานะ The World อัศวินถือถ้วย แล้วก็5ถ้วย8ถ้วยแม่บอกว่าคุณไม่เหงาหรอกอยู่คนเดียวแต่คุณจะไม่อยู่คนเดียว เขาจะเหตุการณ์นี้มันจะเป็นเหตุการณ์ที่สอนพวกคุณสองคนสอนทุกคนเลยสอนทุกคนเลยแม้กระทั่งคนที่เป็นมือที่สามด้วยเขาก็ไม่ได้สุขหรอกถึงเขาจะทำแบบเหมือนนางโกงในหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยทำหน้าสลอนหรืออะไรก็ตามนะแต่เขาไม่สุขหรอกจริงๆเขาทุกข์คุณก็เห็นหนังเห็นละคร เขาหนังละครก็ทำมาจากมุมนี่แหละ บางทีคุณยังอึดอัดด้วยซ้ำใช่ไหมเขาก็ทำมาจากมุมจริงนั่นแหละพอเจอสถานการณ์จริงๆเอาเป็นว่าเหมือนนักมวยอ่ะที่เขาอยู่บนเวทีอ่ะไอ้กองเชียร์ต่อยซ้ายต่อยขวาแต่เขาอยู่ข้างบนเขาไม่ได้ยินเสียงคุณหรอกนะมันแซดมันซอมันแซงซอเนี่ยไม่หมอคือไง ไม่หมอ มันดังอ่ะคนนู้นก็บอกงี้คนนี้ก็บอกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่รู้หรอกเขาได้แต่อยู่ตรงนั้นเขาทำหน้าที่ของเขา เขาทำหน้าที่ในตำแหน่งของเขาเท่านั้นเอง คนอื่นอาจจะบอกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้แต่คุณต้องถามใจตัวเองว่าคุณควรทำแบบไหนเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ เขาเรียกอำนาจสูงสุดอยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่ตัวคุณเพราะว่าการที่คุณเจอสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคนในครอบครัว คน เพื่อน อะไรตัวมีอะไรเขาจะแบบเฮ้ยเธอต้องทำอย่างนี้นะมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ในใจของคุณไม่ได้ต้องการแบบนั้นน่ะแต่คุณต้องการหาที่ระบายคุณต้องการแบบหาที่พักผ่อนใจหาคนที่แบบว่าเห็นใจคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าการที่ไปหาคนเห็นใจเรากลับรับพลังงานลบของเขามาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วยิ่ง มาทวีกับพลังงานลบที่เรามีอยู่มันก็เลยเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกจุด มันก็เลยเป็นการแบบ มืดแปดด้านทุกอย่างเลยโอ้แล้วทีนี้ความเสียใจมันอยู่ที่ใครมันอยู่ที่คุณคนเดียว ใช่ไหมและแถมคุณไปรับมาเพิ่มด้วยดังนั้นสิ่งที่ไพ่ของแม่หมอออกมาบอกก็คือคุณจะต้องหาเวลาอยู่คนเดียวบ้าง ไม่จำเป็นที่ใครจะต้องเข้าใจหัวอกคุณ ถ้าคุณไม่เข้าใจหัวอกของตัวเองคนอื่นเขาก็ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งถึงแม้คนอื่นเขาจะเคยเจอสถานการณ์เดียวกันกับคุณ ก็ตาม แต่ณตอนนี้คือคุณ คนหลายๆคนเขาเจอสถานการณ์เดียวกันแต่บางคนเขาก็ยังอยู่กับครอบครัว จริงๆแม่หมอเชื่อได้ว่าคนที่รักกันน่ะสองคนน่ะถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยความรักแล้วเนี่ย แต่ก็ยังเห็นหน้าอยู่ยังไม่ไปไหนอ่ะคือยังไม่ได้หนีคือไม่ได้เกลียดชังจนหนีไปยังอยู่ตรงหน้าแสดงว่า เขาไม่ได้เกลียดเขาไม่ได้ไม่รัก มันมากกว่าคำว่ารักไปแล้วอย่างเงี้ยประมาณนี้หาเวลาอยู่คนเดียวนะดูโลกของตัวเอง พบปะผู้คนได้แต่จะต้องเป็นพลังงานดีๆเท่านั้นเป็นพลังงานของความสุขเท่านั้นไม่ต้องไปสมมติว่าวันนี้คุณเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยเป็นความ toxic อย่างเงี้ยแล้วคุณออกไปเจอเพื่อนข้างนอกไป drink กันไปดื่มกาแฟกันไปคาเฟ่กันอย่างเงี้ยแล้วไปพูดเรื่องนี้อีกอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนั่งร้องไห้อีกอะ แล้วเพื่อนก็ร้องไห้อีกโอ้ลบลบลบ ดังนั้นหาความสุข หาความสบายใจ พาเพื่อนไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวอะไรก็ได้อะอย่าไปคิดถึงอดีต แม่หมอทำไม พูดง่ายจังเลยจริงๆคุณทำได้ คนเคยได้ยินคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเคยได้ยินคำที่พระศาสดานักปราชญ์ศาสดาที่เขาคอยบอกเราว่าเวลาเจอเหตุการณ์นี้ให้ทำยังไงยังไงเราเคยได้ยินใช่ไหมแต่เราไม่ได้เชื่อเขาใช่ไหมเราเข้าใจว่าเขาไม่รู้หรอกเขาไม่เข้าใจหรอกอะไรนู่นนี่นั่นเขาเข้าใจนะคุณเชื่อไหมคนที่เป็นนักปราชญ์ศาสดาต่างๆเนี่ยเขาเข้าใจชีวิตมาก่อนแล้วเขารู้สถานการณ์เขาจึงบอกคุณได้ว่าทางออกที่ดีที่สุดคือแบบนี้แบบนี้แต่คุณเพียง ไปเสพกับอารมณ์ความรู้สึกที่มันอาจจะเมามันกับน้ำตามันอาจจะเมามันกับการเป็นเหยื่อคนเราจะรู้สึกว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อมันน่าสงสารอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องสงสารเรา คุดเนี่ยถ้าเกิดเรายอมรับนะ บางทีถ้าเราไม่ได้โดนสงสารเรามีการโกรธมีการงอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำนั่นคือสิ่งที่มันผิดทางเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าโลกมนุษย์ใบนี้สิ่งที่มีอำนาจสูงสุดก็คือตัวเรา แม่หมอหวังว่าคุณจะเข้าใจคุณจะต้องเดินออกไปสู่เส้นทางที่มีความสุขอ่ะมันคือทางออกเดียวทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขให้เวลาตัวเองด้วยไม่ใช่ว่ามันจะปุบปับหายเลยหรอกมันไม่ใช่คุณต้องให้เวลาถ้าคุณไม่ให้เวลาถ้าคุณไม่ออกจากความเศร้าคุณก็จะออกไม่ได้ถ้าคุณขืนยังเอาอดีตขึ้นมาพูดอยู่เสมอๆเขาก็จะทะเลาะกันกับคุณเสมอๆคุณก็จะทะเลาะกันกับเขาเสมอๆคุณก็จะร้องไห้เสมอคุณก็จะตกเป็นเหยื่ออยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน การตกเป็นเหยื่อมันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะแบบมีตลอดชีวิตไม่ใช่ครั้งหนึ่งคุณตกเป็นเหยื่อกับเหตุการณ์นี้แต่ครั้งต่อไปมันจะไม่ใช่ครั้งต่อไปจะไม่ใช่คือการที่เราออกจากความเป็นเหยื่อนั้นซะ บางคน มีความเสียใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพหรืออะไรก็ตามนะเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นมาเป็นปีแล้วคุณยังร้องไห้กับมันอยู่เลยเพราะอะไร เพราะเราเก็บมันไว้ เราไม่อยากสูญเสียเหตุการณ์นั้น มันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจแบบนี้ มันเหมือนเราเก็บอาหารที่มันเน่าเสียไว้ที่ตัวตลอดเวลา แล้วเราก็บอกว่านี่คือสิ่งที่ฉันปรารถนา นี่คืออดีตของฉันนั่นอาหารจานนี้ฉันเคยกินมาแล้ว ฉันเคยหลังพร่ำพรรณนาให้คนอื่นฟังอาหารจานที่บูดนี้ ทั้งๆที่มีคนอีกมากมายที่จะบอกให้คุณทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แต่คุณก็เลือกที่จะไม่ทาน คุณชอบทานอาหารนี้จนชินแล้ว อย่าให้ตัวเองชินกับอาหารที่มันบูดเน่า มันไม่ได้มีแค่นี้ ชีวิตไม่ได้มีแค่ความรัก คู่สามีภรรยาจะต้อง happy หรือไม่ happy ไม่ใช่ ชีวิตมีอะไรอีกเยอะมากๆอ่ะ มันมีอีกหลายมุมหลายด้านที่เราจะต้องไปผจญภัยออกไปค้นหา ออกจากความแย่ๆ ความรู้สึกแย่ๆนะ ออกจากความรู้สึกที่มันไม่โอเคเนี่ย ทิ้งมันไปซะนะคะ เบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัวของคุณเขาอยากให้คุณลุกขึ้นแล้วเดินออกแล้ว move on จากสิ่งนี้ให้ได้นะ มาแล้วไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกคะ เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญคือ คุณต้องเข้าใจชีวิตเรียนรู้ชีวิตให้มากขึ้น ความสดใสเห็นไหม การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลย ทำให้คุณสดใสขึ้น อย่างน้อยแม่หมอรู้สึกว่าคุณจะหันกลับมาดูแลตัวเองอะ ตั้งนมตั้งนานไม่ดูแลตัวเองถูกไหม ตั้งนมตั้งนานไม่มาใส่ใจตัวเองถูกไหม เพราะอะไร ทำไมพอเกิดเหตุการณ์นี้ คุณถึงใส่ใจตัวเอง คุณถึงดูแลตัวเอง จริงๆไม่จำเป็นจะต้องรอให้อกหักก่อนถึงจะดูแลตัวเอง หันกลับมาใส่ใจตัวเอง คุณดูแลตัวเองได้ทุกวัน เพราะคุณจะรักมัน เพราะคุณจะรักการดูแลตัวเอง เพราะคุณจะมีความสุข เพราะคุณจะเข้าใจว่าไม่มีใครพรากความสุขของคุณไปได้ คุณเห็นตัวเองสวย คุณเห็นตัวเองแล้ว ตัวเองหล่อ คุณเห็นตัวเองเป็นคนที่น่ารัก มันก็คืออย่างนั้นอะมันก็คือน่ารัก ใครไม่เห็นมันเรื่องของเขา นั่นมันตาของเขา นั่นมันมุมมองของเขา แต่มุมมองของคุณต่อตัวเองจะต้องดีเสมอๆ คุณจะต้องมีค่าเสมอๆ คุณจะต้องรักตัวเองเสมอๆ และสิ่งที่คุณทำได้แบบนี้ และคุณทำได้แบบมั่นใจมากๆเลยว่าฉันทำได้ฉันรักตัวเองมากๆเนี่ย คุณเชื่อไหมกระแสพลังงานตรงนี้จะทำให้คนอื่นรักคุณในแบบที่คุณเป็นด้วย ไม่ว่าคุณจะสวยคุณจะหล่อกว่าคนอื่นๆ หรือไม่ คนที่อยู่ข้างๆคุณเขาจะเห็นคุณมีคุณค่ามากกว่าความสวยความหล่อ นั่นคือคุณค่าในตัวของคุณ The High Priestess 3 ไม้เท้า แล้วก็7ถ้วย ยังมีอะไรรอคุณอีกเยอะมากๆนะคะ ครั้งนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ มาทำให้คุณได้ตื่นแหละนะมาทำให้คุณได้เข้าใจมาทำให้คุณได้เริ่มวางแผนชีวิตแล้วว่าไม่ใช่ละฉันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้เพราะความสุขของฉันนี่จะไปรอให้คนอื่น เป็นตามที่เราปรารถนาหรือให้เขาคงทนถาวรอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพราะเราเองเราก็ไม่ได้คงทนถาวรเอาจริงๆคนที่คบกันมานานๆแล้วเนี่ยนะ แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณก็รู้สึก รักเขาน้อยลง เพราะเราสนิทเพราะเราไว้ใจเพราะเรารู้สึกเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดถามว่าความรักยังมีอยู่ไหมบางคนก็ยังมีนี่แหละ แต่ถามว่ามันน้อยลงไหมกับตอนแรกมันตื่นเต้นน้อยลงไหมแน่นอน แน่นอนมันตื่นเต้นน้อยลงไม่เฉพาะแค่เขาคุณก็เป็น ดังนั้นเข้าใจและ balance ตรงนี้ให้ดีเข้าใจตรงนี้ให้ดีและวางเป้าหมายที่มันมากกว่าตรงนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะได้เรียนรู้เป้าหมายที่มากกว่านี้คุณจะได้เข้าใจชีวิตของตัวเองมากขึ้นเข้าใจสถานการณ์ของคนอื่นด้วย ถ้าเกิดคุณเข้าใจได้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆเพราะ The High Priestess เป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีสัญชาตญาณมี sense โดยที่ อธิบายไม่ได้อะมันอธิบายไม่ได้ว่า sense ของคุณน่ะ มันเป็นแบบไหนแต่เชื่อได้เถอะคุณจะไม่เหมือนใคร คุณจะไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครตรงที่ว่าความคิดและมุมมองและทัศนคติของคุณน่ะบางเรื่องคุณไม่สามารถบอกใครได้เลยเพราะคนจะมองว่าบางคนเขาตัดสินว่าคุณโง่บางคนเขาตัดสินว่าคุณเป็นแบบนั้นแบบนี้หรืออะไรก็ตามมันเป็นคือ เซนส์ของคุณเนี่ยสัญชาตญาณของคุณก็ขอให้คุณน่ะ บ่มเพาะสัญชาตญาณของคุณ ฝึกสัญชาตญาณของคุณให้พาตัวเองอ่ะดำเนินสู่โลกมนุษย์ใบนี้ด้วยความเบิกบานด้วย กำลังวังชา ทางเดินที่ราบรื่นเพราะคุณไม่รู้เลยในอนาคตข้างหน้าคุณจะเจอความท้าทายอะไรอีกณตอนนี้ เหตุการณ์นี้มันอาจจะยิ่งใหญ่สำหรับคุณ แต่ผ่านไป1ปีหรือ2ปีมันจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่เป็นแค่บทเรียนของคุณเท่านั้น คุณจะได้เติบโตคุณจะได้ไปต่อคุณจะได้พัฒนาตัวเองได้อย่างแน่นอนจากความรู้จากประสบการณ์นี่แหละที่เป็นความรู้ของคุณแบบดีเลยอย่าลืม balance ชีวิตตัวเองอย่าลืมผ่อนคลายในเมื่อมันทุกข์มาซะมากแล้วก็สุขมันบ้างก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องทุกข์อยู่ฝ่ายเดียวหรือสุขอยู่ฝ่ายเดียวเอาตัวเองออกจากปัญหาบ้าง คลาย บทบาทนั้นลงบทบาทความเป็นเหยื่อบทบาทคนโดนทำร้ายลงซะแล้วก็มามีบทบาทของการรักตัวเองบทบาทของคนคุมอำนาจตัวเองอยู่ใน การตัดสินใจของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ คุณจะต้องปฏิบัติแล้วก็ เขาเรียกเผชิญหน้า กับสถานการณ์นี้ให้ได้แบบนี้นะคะ ก็วันนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะยังไงก็แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยเพราะไพ่7ถ้วยนี่แม่หมอบอกเลยว่าความฝันของคุณไม่ใช่แค่เรื่องนี้อ่ะคุณมีความฝันและมีจินตนาการอะไรในใจของคุณที่อยากจะทำมากกว่าเรื่องการใช้ชีวิตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มุ่งไปสู่ความฝันและจินตนาการนั้นก็ได้นะเพื่อที่จะให้ตัวเองได้เยียวยาเพื่อที่จะให้เวลาได้รักษา บาดแผลในใจของคุณคุณสวยงาม คุณสวยงามไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแม่หมอเห็นถึงความสวยงามในใจของคุณ เอามันออกมา เอาความสวยงามนั้นออกมา ให้มันเคลือบในกายภาพนี้ของคุณ รักตัวเองให้มากๆ take care ดูแลตัวเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ